ไหนไหน
เออไหน หนึ่งสอง หนึ่งสอง เออนี่ไงเอา หนึ่งสองไปไป ไปเอาดิไปก่อนไปก่อนโอ้ เอามาใหม่มาใหม่ มาใหม่ลุกขึ้น มา นั่งลงเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อทำให้ พ่อทำขาให้นะ หากางเกงให้นะคะ เออ อ่ะนั่งลง หนึ่งสอง โอ้ไปแล้ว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 โอ้ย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  อืม หนึ่งสอง เอ้ย เอ้ยเฮ้ย ลึกเถอะวะลึกเถอะวะ ระวังระวังนะลูกระวังมือนะระวังมือนะ ระวังมือโอเคระวังมือ เออเอาออกมา ออกมาได้ไหม ออกมาดีๆระวังหัว เออโอ้เก่งจังเลย โยนหนึ่งสอง เอ้า เฮ้ย ระวังนะไอ้ฟอร์ยู
เออ
มันเลิกเกิน
ฮะ
มันลึกเกินลูก ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวพ่อไปเอาให้
เดี๋ยว
เดี๋ยวพ่อเอาให้
ว่าไงดู
ไม่เดี๋ยวพ่อเอาให้ลูก
เอ้า